คุณหมออย่างผมเห็นในค่ายเนี่ยในระหว่างค่ายนี่เวลาในงานในครัวก็จะมีคนที่เข้ามาเข้าค่ายสุขภาพนี่มาช่วยทำกับข้าวช่วยทำอะไรบ้างตรงนี้มันมี
ครับ
กุศโลบายอะไรรองรับด้วยไหมครับวิธีคิดด้วยไหมครับ
คือว่าหนึ่งประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขาได้บำเพ็ญกุศล
อืม
เขาได้ทำคุณงามความดีในค่ายนี่จะเน้นอะไรก็ได้ที่คนนั้นเนี่ยจะได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะมันจะมีประโยชน์อยู่สองเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถ้าตามหลักของพระพุทธเจ้าก็ท่านตรัสไว้ว่ากุศลธรรมสามารถยังอกุศลธรรมให้เบาบางลงได้
อืม
คือถ้าเขาได้บำเพ็ญมันก็เป็นกุศลติดตัวเขาอันที่สองเนี่ยใจเขาก็จะมีความสุขว่าได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่มีประโยชน์
ครับครับ
พอใจมีความสุขสารเอนโดรฟินก็หลั่งออกมาแล้วก็ทำให้เซลล์แข็งแรงนะ
อืม คือได้ทำอะไรเพื่อส่วนรวมบ้างอ่า
ใช่ใช่ได้ทำเพื่อคนอื่นจะมีความสุขเขาจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วอันที่สามเขาก็ได้เรียนรู้
อ่าฮะ
เขาได้เรียนรู้ว่าอ๋อ
อืมอืม
ปรุงอย่างนี้หั่นอย่างนี้ทำอย่างนี้เตรียมอย่างนี้อะไรต่างๆนะเขาก็ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับได้เรียนรู้ร่วมกันและจริงๆอันที่สี่เนี่ยแรงงานเราก็ไม่มาก
อืมอืม ครับ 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 อืมอืม
แรงงานเราไม่มากเรามีคนเสียสละที่มาทำงาน0 บาทกันเนี่ยนะประมาณ10
ครับ
คนเฉลี่ยประมาณ10
อืม
กว่าคนเงี้ย
ครับ
พอ10 กว่าคนปุ๊บเนี่ยเราไม่มีกำลังที่จะไปทำกับข้าวเลี้ยงคน100 คนหรอกเราสู้ไม่ไหวหรอก
อืมครับ
100-200 คนเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเป็นวิถีชีวิตก็เหมือนกับวัดนั่นแหละมีพระอยู่รูปสองรูปอ่ะเสร็จแล้วจะไปทำกับข้าวเลี้ยงโยมเป็นร้อยอะนะพระตาย
ครับ อืม อ่าก็จะมีญาติโยมมาช่วย่อ่า
ใช ใช่ก็ต้องญาติโยมก็มาช่วยกันอะไรเงี้ย
ครับครับ
คล้ายๆว่าดึงความเป็นไทยกลับขึ้นมาน่ะ
ใช่ อืมก็เป็นวิถีพุทธแบบนั้นอ่า
วิถีชีวิตที่เกื้อกูลกันวิถีพุทธอ่ะเหมือนคนไปวัดอ่ะก็ไปช่วยทำกับข้าวไปช่วยทำอะไรต่างๆอ่ะ
ครับครับ
อย่างนั้นแหละเป็นวิถีพุทธนะ
พี่คะ
ค่ะค่ะ
อย่างเวลามาอบรมที่นี่นี่ดูเหมือนว่าเช้าๆนี่จะแบ่งหน้าที่กันทำกันคนละไม้ละมือเหรอคะ
ค่ะ ค่ะค่ะคนละอย่างตามที่ชอบอะค่ะ
ค่ะ
แล้วหมุนเวียนไปนะคะเพราะว่าเราจะได้ประสบการณ์แต่ละวันไม่เหมือนกันเราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ อืม
วันนี้สมมติวันนี้เราอันนี้ทำน้ำคลอโรฟิลนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะได้รู้พอเรากลับไปบ้านเราก็จะรู้ว่าผักไหนทำน้ำคลอโรฟิลได้ใช้วิธีไหนทำมีทั้งปั่นมีทั้งขยี้ด้วยมือ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันต่อไปเราก็ไปทำอย่างอื่นมั่ง
ค่ะ
เราจะได้มีประสบการณ์หลายๆอย่าง
อ๋อคือส่วนหนึ่งมันก็ทำให้เราได้กลับไปปฏิบัติเองได้ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนกับว่ามาที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีไม่ได้เราไม่ได้เสียสตังค์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าสมมุติเราไปปฏิบัติธรรมตามวัดเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์
ค่ะ
เราก็ถือว่าตรงนี้ก็เหมือนวัดนั่นแหละก็เป็นการชำระหนี้สงฆ์
ค่ะ อ๋ออย่างการแบ่งหน้าที่กันช่วงเช้าๆเนี่ยก็เหมือนกับช่วยกันทำบุญเป็นการบำเพ็ญบุญอย่างหนึ่งนะคะ
ก็ การบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญบุญ เหมือนกับว่าก็คือเนี่ยมันเป็นสิ่งการเกื้อกูลกันไง
ค่ะ
ได้ช่วยเหลือกันว่าทำงานร่วมกันมันเป็นยังไง คนหลากหลายเนี่ยความคิดเขาแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้บำเพ็ญบุญไปด้วยแล้วก็เรียนรู้คนไปด้วยว่า
ค่ะ
เราเวลาเราเจออย่างนี้เราจะต้องทำยังไงบางทีเราเอ๊ะเราไม่ชอบใจหรือชอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง
ค่ะ
ศึกษาไปว่าคนแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
ค่ะ
หมอครับแล้วอย่างนาข้าวที่นี่นี่ก็คือว่า คือผลิตสำหรับ คนที่มาเข้าค่ายแล้วก็คนที่อยู่ในค่ายนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับแล้วก็ผลิตเพื่อที่จะ
อืม
ที่นี่ก็จะมีฐานงานหลักก็คือฐานงานกสิกรรมนี่แหละเอาไว้เลี้ยงชีพนะเลี้ยงชีวิตคือเรามีแนวความคิดว่า
อืม ฮะ
เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
มันต้องมีอาหารเลี้ยงชีพตัวเองให้ได้ก่อน
ฮะ
พอมีอาหารตัวเองเลี้ยงชีพตัวเองได้แล้วเนี่ยนะเราทำเต็มที่ส่วนที่เหลือเราก็แบ่งปันคนอื่นเมื่อเราพอที่จะกินแล้วเนี่ยเราก็แบ่งปันคนอื่นก็เลยเอาไว้เลี้ยงพี่น้องที่มาอบรมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แบ่งปันคนอื่น
อืม ครับ อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีอะไรที่เลี้ยงชีพได้แล้วเราพึ่งตัวเองได้แล้วเนี่ยต่อให้กิจกรรมในการเกื้อกูลผู้อื่นของเรานั้นมันล้มเหลวสมมุตินะ
อืม
ไม่มีใครมานะหรือว่าใครไม่เชื่อถือใครไม่มา
ครับ อืม
เราก็ยังเลี้ยงชีวิตตัวเองอยู่ได้เราก็อยู่ได้
อืม ครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนมาอ้าวเราก็ มันก็ได้สองอย่างหนึ่งเขาได้ตัวอย่างของการพึ่งตนว่าโอ้ชีวิตอยู่อย่างผาสุกอย่างนี้ก็ได้
อืม อืม
อันที่สองเราก็มีส่วนที่เหลือที่เราทำนั่นแหละเรามีส่วนเหลือจากแรงงานของเราจากการกินกันอยู่ของเราแล้วเราก็แบ่งปันเขาเกื้อกูลเขา
ครับ ครับครับ
มันก็ทำให้เกิดความมั่นคงขึ้น
อย่างสังคมเกษตรอยู่แบบนี้เราอาจจะมองเห็น
ครับ
แต่คนรวมๆเนี่ยคนไม่ทำการเกษตรอะไรคือสิ่งหัวใจของการจะบอกว่าการพึ่งตนได้
อ๋อการพึ่งตนมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรเนาะเพราะบางคนไม่ได้ทำอย่างที่ว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ
อืม
การพึ่งตนที่แท้คือการฝึก ชีวิตที่กินน้อยใช้น้อย
อืม
โดยไม่ให้ขาดกินน้อยใช้น้อยเท่าที่พอดี
ครับ
การพึ่งตนแท้ก็คือ การฝึกวิถีชีวิตกินอยู่ที่ถูกต้อง
อืม
ว่าอะไรจำเป็นในชีวิตก็อาศัยสิ่งนั้น
อืม
เพราะสิ่งจำเป็นในชีวิตมันมีไม่มาก
ครับ
มันมีไม่ได้มากเกินความต้องการของสิ่งความต้องการของชีวิตแท้มันมีไม่มากมันมีเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองที่พอดีนะ
ครับ
ถ้าเอากว่านั้นส่วนใหญ่มันก็เกินนะเพราะฉะนั้นก็มาเรียนรู้ว่าชีวิตเนี่ยต้องการอะไรแท้ที่จะสังเคราะห์ชีวิตเลี้ยงให้อยู่ให้แข็งแรงจริงๆน่ะต้องการแค่ไหน
อืม อืม ครับ
เมื่อเราเรียนรู้แล้วเราก็ฝึกฝนให้รับเอาเฉพาะความต้องการของร่างกายเท่านั้น
อืม
ถ้าเรารับเอาเฉพาะความต้องการของชีวิตที่มันต้องการร่างกายมันต้องการเนี่ยนะถ้าเอาแค่นี้เนี่ย การทำงานเต็มที่เมื่อเรารับแค่นี้แล้วรับพอดีใช่ไหมร่างกายมันแข็งแรงที่สุด
ครับ
แล้วเราเมื่อร่างกายแข็งแรงที่สุดเราทำงานเต็มที่สุดฝีมือแต่ละคนไม่ทำเกินไปเพราะทำเกินไปมันก็ทำลายสุขภาพ
อืม
นะขี้เกียจมันก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันเลือดลมไม่ไหลเวียนอายุสั้นเหมือนกันนะ
อืม อืม
ขี้เกียจก็อายุสั้น
ฮะ
พวกขยันเกินก็ตายไวนะพวกทำเต็มที่สุดฝีมือ
อา
โดยที่พลังชีวิตเต็ม
อา
ทำเต็มที่สุดฝีมือพลังชีวิตจะเต็มร่างกายจะแข็งแรงเต็มที่
ครับ ครับ
เมื่อทำเต็มที่สุดฝีมือไม่ทรมานตนจนเกินไปแล้วไม่ได้ขี้เกียจทำ
อืม
เมื่อขยันเต็มที่สุดฝีมือขนาดนี้เนี่ย มันจะมากผลผลิตที่ได้มันจะมากเกินกินเกินใช้
อืม
ผลผลิตที่ได้นี่ถ้าเราลำพังการกินการใช้เราส่วนตัวคนเดียว
ครับ
มันจะพอกินพอใช้
อืม
และมันก็จะเหลือกินเหลือใช้
อืม
การพึ่งตนแท้ก็คือการทำงานเต็มที่สุดฝีมือไม่ขี้เกียจและไม่ขยันเกิน
อืม
นี่คือการพึ่งตนเองแท้
อืมแล้วก็สำรวจความต้องการของตัวเอง
ใช่
ที่ไม่เกินพอดีไป
ที่ ไม่เกินความพอดีแล้วไม่ขาดขาดก็ไม่เอานะขาดมันก็ป่วยเกินมันก็ป่วยสำรวจ
อืม ครับ อืมอืม ครับครับ
ความต้องการของตัวเองที่มันพอดี
ครับครับ
พอพอดีอย่างนี้ปุ๊บเราก็กินใช้เท่าที่พอดีไอ้ที่เหลือก็แบ่งปันคนอื่นไป
อืม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของการเรียนรู้การเป็นหมอเพื่อที่จะเยียวยาตัวเองนั้นคงต้องไปต่อคอร์สใหม่กันในสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้เลยแล้วก็ไม่เพียงแต่จะเยียวยาความเจ็บป่วยทางกายได้เท่านั้นแต่ยังเยียวยาความเจ็บป่วยทางใจซึ่งทำให้เราก้าวข้ามพ้นความโกรธเกลียดซึ่งเป็นต้นเหตุของความเจ็บป่วยของสังคม นั่นก็คือการลดละเลิกกิเลสลดละเลิกความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคร้ายทุกชนิดนั่นเองนะครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการที่ 8
ไม่ว่าโครงสร้างของอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนแห่งนี้นะครับเกือบจะแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายก็คือเนื้อหาเรื่องราวของศูนย์แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆกลุ่มเยาวชนก็เลยรวมตัวกับชาวบ้านนะครับแล้วก็เด็กๆเพื่อจะไปเติมเต็มความรู้ในห้องแห่งนี้ให้สมบูรณ์แบบครับ
ในอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นข้อมูลของแต่ละป่า ถ้าถามว่าเราจะเอาข้อมูลของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนก็คือเราต้องลงสำรวจในพื้นที่เราถึงจะได้ข้อมูลที่แท้จริง หนูมาทำงานเนี้ยหนูคิดว่าสิ่งที่หนูหวังหนูไม่ได้หวังอะไรมากหนูขอแค่ได้ใจคนที่ทำงาน นี่คือมิตรภาพที่ทุกคนให้กันเหมือนพี่น้องครอบครัวเดียวกันมากกว่าค่ะ
คือเด็กได้เรียนรู้จากธรรมชาติคือที่นี่ห้องเรียนใหญ่ที่สุดเป็นห้องเรียนของธรรมชาติ ตัวเขาเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อสังคมทำให้เด็ก มีมุมอย่างนี้แล้วก็ได้เรียนรู้อย่างนี้เนี่ยผมถือว่าอันนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะเพราะว่าเด็กคือเขาเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดีนะครับที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็ในมุมของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ทำงานกับเด็กเนี่ยผมคิดว่า เราพยายามที่จะหล่อหลอมแล้วก็เติมเต็มกับเด็กในขณะเดียวกันบางเรื่องเราก็ต้องเรียนรู้กับเขาไปเป็นสิ่งที่น้องมีความตั้งใจแล้วก็เป็นสิ่งสร้างสรรค์โดยตลอดแล้วก็ที่สำคัญคือเขาทำประโยชน์เพื่อสังคมมาตลอด
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เล็กตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 มอบทุนชีวิตจำนวน 5,000 บาทให้กับคุณใจเพชรกล้าจน
มันมีวิชาหนึ่งคือวิชา เสียสละนะวิชาอยากช่วยคนนะเราก็รู้ว่าเฮ้ยวิชานี้เนี่ย ถ้าเราไปสอนไปช่วยคนต่อเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ต่อแค่ให้เขามีความสุขอยากให้เขาพึ่งตัวเองได้
พบกับปณิธานอันมุ่งมั่นของหมอหนุ่มคนหนึ่งในการพาผู้คนให้พ้นฟากฝั่งของความทุกข์ได้ในหมอเขียว0 บาทรักษาทุกโรคตอนที่2คนค้นคนอังคารที่8มิถุนายนนี้
คนเยี่ยงนี้คือคนที่มีตัวตนเป็นคุณค่า ต่อโลกเราในวันนี้ ต่อโลกเธอในวันหน้า